สถานที่ วัด เวลา วันต่อมา พุทธจีบได้เดินทางไปที่วัดเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับกาหลงเธอจุดธูปและเทียนสวดมนต์ด้วยความตั้งใจและกรวดน้ำเพื่อส่งบุญไปให้เพื่อนรักที่เสียชีวิตไปแล้ว กาหลง แกได้รับส่วนบุญที่ฉันทำไปแล้ววะนะ พุทธจีบกล่าวด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน ขอให้บุญนี้ช่วยให้แกไปสู่สุคติ แต่แล้ววิญญาณของกาหลงก็ปรากฏขึ้นข้างๆพุทธจีบเธอไม่ได้รู้สึกยินดีเลยแม้แต่น้อย ดวงตาของเธอยังคงว่างเปล่าและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอปฏิเสธที่จะรับส่วนบุญจากพุทธจีบ ไม่ เสียงของเธอดังแผ่วเบา ฉันยังไม่พร้อมที่จะไป ความแค้นของฉันยังไม่จบ ในขณะเดียวกันไม้ก็ได้เดินทางมาทำบุญที่วัดเช่นกัน เขาไม่รู้ว่าพุทธจีบกำลังทำบุญให้กาหลง เขาแค่มาเพื่อขอพรให้วิญญาณของภรรยาที่เขารักไปสู่สุคติ เมื่อไม้เดินผ่านพุทธจีบจึงได้อุทิศส่วนกุศลให้เขาด้วย ในที่สุดบุญนั้นก็สามารถช่วยให้ไม้ลบล้างความผิดของเขาได้